บรรยากาศที่จุดกลับรถนะครับหลักกิโลเมตรที่14บวก300นะครับอยู่หน้าโรงงาน จางสีตรังนะครับ สืบเนื่องมาจากครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ที่ผมลงไลฟ์สดเมื่อประมาณวันที่10นะครับ เมื่อประมาณวันที่10จนมาถึงมื้อนี้นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังบ่ทันได้ทำ มาทำการแก้ไขเลยนะครับฟ้องด้วยภาพนะครับหน่วยงานใดที่รับผิดชอบนะครับ ฝากเขามาดูแลครับ ต้องให้มีการตายก่อนแม่นบ่ครับ ต้องให้ตายก่อนแม่นบ่ครับ สังเกตเบิ่งนะครับ จังสิลงมาแก้ไขจังมาชี้แจงจังมาขอ เอาเงินเยียวยา สายไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้ามันสมควรที่อยู่จังสี่บ่ครับ สายไฟฟ้าสมควรที่อยู่อย่างนี้ไหมครับ หรือท่านไม่เอาแล้ว ก็บอกผ่านได้นะครับ ผมจะเอาคนมารื้อแล้วก็ไม่เอาทองแดงไปขายนะครับ